ผมเองก็รู้สึกยินดีนะครับ และก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการปล่อยแถวระดมกวาดล้าง โดยเฉพาะในห่วงสำคัญก็คือเทศกาลวันลอยกระทง ซึ่งก็ถือว่าเป็นประเพณี
บุคคล กลุ่มบุคคลที่มีพฤติกรรมฉ้อโกงประชาชนปล่อยให้กู้ หนี้นอกระบบ และติดตามทวงหนี้โดยมีพฤติการข่มขู่ ใช้ความรุนแรง บุคคลกลุ่มบุคคลที่มีพฤติการ ลักลอบผลิตจำหน่ายหรือขายอาวุธ
ที่เราจะต้อง ดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของพี่น้องประชาชน และก็นักท่องเที่ยว แม้ว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวอาจจะ
โดยกำหนดเป้าหมายในการระดมกวาดล้าง ดังนี้ ผู้มีอิทธิพล มือปืนรับจ้าง
ว่าหนใด ด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาไทยทั่วกัน ตราบไทยและของ ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย